เดี๋ยว <coughs> ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Tangaming gamecastter นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาทำตามสัญญาแล้วนั่นก็คือ เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ซึ่งจะถามว่าเจาะลึกอะไรทางช่องของผมก็ไม่รู้จะเจาะลึกอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นพวกอนิเมะที่ผมชอบอะไรเงี้ยเขาก็เจาะลึกกันหมดแล้วเนาะ มันก็ <laughs> นะก็น่าจะรู้ว่าผมก็สมองตันเล็กๆน้อยๆนะ ก็ที่หายตัวไปมาก็ที่หายตัวนะครับหายตัว <laughs> หายตัว <laughs> หายตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ที่ห่างหายกันไปอย่างเนิ่นนานก็ไปหาพวกประวัติอะไรเงี้ย ว่าผมควรจะเจาะลึกอะไรที่มันน่าสนใจดีนะครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าเราควรจะเจาะลึกเกมที่ผมชอบมากกว่านะครับ นั่นก็คือเกม Soul Knight นั่นเองนะครับ ซึ่งเกม Soul Knight นี้เป็นเกมที่ผมเล่นมาอย่างเนิ่นนานตั้งแต่ม.1 ม.1 เลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ก็ม.4 แล้ว โอ้โห เล่นมาตั้ง 4 ปีนะครับ แต่ก็ยังสู้ Minecraft ไม่ได้ เพราะว่า Minecraft ผมเล่นมาตั้งแต่ป.4 เอาเข้าไป โอเค มาเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งเราไม่ได้มาเล่นนะจริงๆแล้ว เราก็มาเจาะลึกนี่แหละ โอเคนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่าเกมนี้นะไม่เป็นเกมแนวไหนกันดีกว่านะครับ มันก็เป็นเกมแนวต่อสู้สังหารบอส แล้วก็ได้รับเกียรติบัตรอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าถามว่าตัวละครเยอะไหมก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ มันก็ไม่ใช่ภาพมันก็เป็นวิดีโอแหละ โอเค ตัวแรกนะครับ มันก็คือNice นะครับ ก็เป็นตัวอัศวินธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ถือว่าเท่พอสมควรเลยนะ แล้วตัวต่อมาก็จะเป็นไอตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรเดี๋ยว Paladin นั่นเองนะครับ มันชื่อว่า Paladin ซึ่งภาคที่ทุกคนเห็นอยู่ก็เป็นภาคโปรนะครับ อย่าคิดมากกันนะ ก็คือผมไม่เก่งอะแล้วนี่ก็จะเป็นโลอะไรวะเนี่ยโลกู <laughs> ช่างมันเถอะ ผมไม่แข็งแรงนะภาษาอังกฤษอะก็อย่าว่ากันนะ ก็อะไรเนี่ย อิงอะ engineer ประมาณนี้มั้งชื่อ แล้วตัวนี้ก็ robot โอ้โห ง่ายจัดนะครับ ตัวนี้ if นะครับ ตัวนี้ก็ assassin นะครับ โอ้โห เราซื้อหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ ผมจะเรียกว่านักมวย โอเค ถ้าเกิดได้ยินเสียงรอบข้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ ก็อะไรเนี่ยS T Alchemist ช่างมันเถอะนะ ก็อ่านยากอะแล้วก็ตัวอะไรอีกเนี่ย ก็จะเป็น Wizard นะ น่าจะชื่อ Wizard ตัวเนี้ย โอ้โห นึกถึงมาสค์ไรเดอร์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แวมไพร์ง่าย แล้วก็อะไรอีกอะ อะไรเนี่ย ดูไอดี <laughs> ช่างมันเถอะช่างมันช่างมันช่างมันโถยแล้วก็อะไรเนี่ย werewolf นะครับ มีแวมไพร์ก็ต้องมี werewolf นะครับโอ้โหครบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อะไรเนี่ย ตัวผู้หญิง ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ โอ้โหมันยาวอะชื่อมันยาวจัดเลยครับประชาชน ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยก็จะเป็นตัวฮิลโอเค ถ้าเกิดอยากรู้ความสามารถอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวก็จะบอกคร่าวๆให้กันแล้วกันนะครับ เอาแบบคร่าวๆจริงๆนะแบบว่าแค่บอกมันผ่านนะก็ ตัวนี้ก็จะสามารถเพิ่มอาวุธของมันได้นะครับเพิ่มอาวุธเป็น2เท่าอะไรประมาณนี้นะครับการโจมตีเป็น2เท่านะครับส่วนตัวนี้ก็ เป็นพลังส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นป้องกันเห็นไหมก็อย่างที่เห็นในสกอร์นะก็จะประมาณนี้ ส่วนของคนนี้นะก็คล้ายๆกับพลังความว่องไวนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีที่ว่องไวราวกับแบบ assassin อะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นการตั้งป้อมปืนแล้วก็โจมตีระยะไกลอะไรประมาณนั้นนะฮะ ตัวนี้เป็น robot ก็น่าจะสร้างหุ่นยนต์นะถ้าจะไม่ผิด ตัวนี้ก็เป็นตัวยิงแม่นระยะไกลโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ ตัวนี้ก็ตัวนักมวยเนาะก็น่าจะรู้ว่าเป็นอะไรการต่อยนั่นเองส่วนอันนี้ก็จะเป็นความว่องไวเพราะเป็น assassin นั่นเองนะครับก็ สามารถแยกร่างได้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปล่อยยาพิษนี่ โอเคเราบอกข้าวมากเลยเร็วมากตัวนี้ตัวเวทมนต์นะฮะตัวนี้ <laughs> เร็วไปไหมเนี่ย ก็จะเป็นตัวความสามารถก็คือดูดเลือดแล้วก็ดูดวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เอ้ยพูดถึงสัตว์เลี้ยงเราก็มีสัตว์เลี้ยงนะก็เป็นแมวหมากาไก่เอ้ยหมูแล้วก็สลามแล้วก็ robot อะไรเงี้ยแพนด้านะครับ rabbit อะไรเนี่ย แท็บ <laughs> แท็บแล้วก็ ไอตัวนี้เหมือนเคยเห็นในเกมนะ แล้วก็นกพิราบนะครับแล้วก็นกฮูก วอลัสเอ้ยแมวน้ำแมลงสาบแบทแล้วก็แมวโอเคสัตว์เลี้ยงก็ประมาณนี้ ส่วนไอตัวนี้มันก็จะสามารถปล่อยสัตว์เลี้ยงออกมาได้อะไรประมาณนั้น ตัวนี้ก็เป็น werewolf ก็จะเป็นเกี่ยวกับกรงเล็บการโจมตีระยะใกล้อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็เท่าที่รู้มามันก็สามารถสร้างพรรคพวกให้กับตัวเราเองได้นะครับ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากครับเท่าที่ผมเล่นมามันสามารถฮิวไว้เพื่อนได้เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ได้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้โอเค เรามาเล่าประวัติกันเลยดีกว่านะไปเลย เกม Soul Knight ประวัติของมันก็มีอยู่ว่าณอาณาจักรแห่งหนึ่งที่รุ่งเรืองและก็เคยเป็นอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งศิลาวิเศษ ได้ถูกขโมยไปโดยเอเลี่ยนแล้วก็พวกสัตว์ประหลาด นั่นจึงเป็นหน้าที่ของพวก เทคสอง ณอาณาจักรแห่งหนึ่งที่เคยอยู่ด้วยกันจะมีความสุขและอุดมสมบูรณ์ เพราะด้วยอำนาจของศิลาวิเศษ เลยทำให้ ที่นี่นั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งเหล่าเอเลี่ยนและเหล่าสัตว์ประหลาดนั้นได้ขโมยศิลาวิเศษไป นี่จงเป็นหน้าที่ของผู้เล่น หรือเหล่าอัศวินทั้งหลายที่ต้องไปแย่งชิงศิลาวิเศษมา เพื่อคืนความสุขและความอุดมสมบูรณ์ให้กับเมือง หรืออาณาจักรของเขาอีกครั้งนั่นเอง โอเคครับ ก็เล่าประวัติเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆก็จะประมาณนั้น ซึ่งเกมนี้ประวัติก็ไม่ได้มากอะไรนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการกอบกู้ การกอบกู้ <laughs> การกอบกู้ศิลาคืนนะครับ ซึ่ง ผมจะลองเล่นให้ดูนะ แล้วเราก็ตัวแรกไปนะครับ ขอเลือก skin เท่ๆหน่อย ขอบอกไว้ก่อนนะ skin นี้ถ้าเกิดใครที่เล่นภาคธรรมดาก็ได้ฟรีครับ แค่ท่านแชร์เกมนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะใช้ skin นี้นะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกับนาคอสดี ผมชอบ แต่ผมไม่ได้เล่น RoV แล้วนะ ขอเตือนก่อน โอเค โอ้ก็ ที่ผมบอกว่า skill ผมมัน ยังไงอะ เป็นอาวุธคูณ2ใช่ไหมก็ประมาณเนี้ย แบบเนี้ย อันนี้เป็น skill ที่2ของเขานะครับ ซึ่ง skill ที่2ของเขานั้นเป็น skill ที่บอกตรงๆว่าแบบ มันมี2 skill นะ เอาง่ายๆมี2 ulti นะครับ ตัวแต่ละตัวจะมี2 ulti นะครับ จะเป็นตัวใหม่ ulti ต้องเสียตังค์นะ ไม่แต่ภาค Pro ก็ต้องเสียตังค์ โอเค ก็ถ้าเกิดเป็น ulti แรกของมันก็จะทำให้อาวุธที่เราใช้นะมีอยู่2อันนะครับ ก็คือ มีอีกอันนึงโผล่มาแล้วเราก็จะโจมตีแรงเป็น2เท่านะครับ ส่วน ulti ที่2เราเหรอ ก็อาวุธ2อาวุธนะที่เราถืออยู่ ก็จะเป็นแบบยังไงนะ ประมาณนี้ฮะ นี่ฟันไปด้วยยิงไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเราไป ลองลุยกันสักตาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบไหนมาดูกันเลย ก็ ถ้าถามว่าบอสแต่ละตัวมันเก่งไหมก็สุดยอดไปเลยนะ ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นก็น่าจะรู้ว่าแบบ มันค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะบอสแต่ละตัว ตัวนี้ก็ damage ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรเลยนะ มันก็อยู่ที่ปืนนะ ไม่ได้อยู่ที่ตัวละคร ยกเว้นจะใช้ ultimate นะ ultimate ก็แต่ละตัวก็รุนแรงมากนะครับบอกตรงๆ บางตัวก็ เรียกลูกน้องออกมาได้ บางตัวก็ทำให้ว่องไวขึ้น บางตัวก็ป้องกันได้ดีขึ้น หรือบางตัวก็ damage สูงขึ้นนะครับ มันก็อยู่ที่แต่ละตัวด้วยนะ ส่วนพวกปืนนี่บอกตรงๆว่ามีหลายปืนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำคลิปหน้ากันแล้วกันนะ นี่ก็เป็นอีกปืนหนึ่งนะ โอ้โห damage 5นะฮะ มาดูกันเลยดีกว่า ก็เป็นพวกสาย sniper นะ เป็นปืนประเภทยิงแรงแต่เปลือง mana mana คืออะไรหรอ ก็ด้านบนนั่นแหละสีฟ้า ส่วนเลือดก็คือสีแดงนะครับ ส่วนสีเทาก็คือพลังป้องกันดูเห็นไหม2ทีตายนะครับ นี่เห็นไหมอึ๊บ ทีเดียวสองทีตายเลยเห็นไหม หรือบางตัวก็ทีเดียวนะครับเห็นไหม แล้วพอเรา เคลียร์ stage เสร็จใช่ไหมก็ เราก็จะไปที่นี่ นะครับไปในมิติเขาก็จะให้เลือก skill แบบว่าเป็นด่านเว้นด่านนะครับ ก็แนะนำให้เลือก skill ดีๆมาละถ้าเกิดอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ skill เดี๋ยวผมจะทำให้คลิปหน้านะครับ เอาล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Tangaming gamecastter กันด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรหรือ ทำอะไร ลง YouTube อะไรประมาณนี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะ โอเค ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ประชาชี บาย